สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพบกับคุณครูปอยในกิจกรรมเสริมประสบการณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูปอยก็มีกิจกรรมใบงานมาให้เด็กได้ทำกันด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปทำใบงานกัน เรามาทบทวนเพลงพระเจ้าอยู่หัวกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม พระเจ้าอยู่หัว พระราชินี ทรงสร้างความดี เพื่อประชาชน พระองค์สละความสุขส่วนตน เด็กๆทุกคนน้อมเกล้าสดุดี ค่ะเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับใบงานเสริมประสบการณ์ค่ะ สนทนาเกี่ยวกับภาพ นับจำนวนเด็กทั้งหมด กากบาททับตัวเลข วงกลมล้อมรอบเด็กที่มีจิตอาสา แล้วระบายสีภาพทุกภาพให้สวยงามค่ะ เด็กๆมาดูกันเลย เด็กในภาพมีกี่คนคะ เราจะมานับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม มีสามคนใช่ไหมคะ ให้เด็กกากบาททับเลขสามเลยค่ะ จากนั้นเรามาดูนะคะว่าเด็กคนไหนมีจิตอาสา เด็กคนไหนเอ่ย เด็กคนไหนที่มีจิตอาสานะ เด็กคนนี้ใช่ไหมคะ ให้เด็กนะคะ วงกลมล้อมรอบภาพที่มีจิตอาเด็กที่ทำจิตอาสานะคะ จากนั้นให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามค่ะ ค่ะครูก็ระบายสีค่ะ จากที่เด็กดูจากใบงานนะคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าคำว่าจิตอาสาคืออะไร คำว่าจิตอาสานะคือคือการช่วยเหลือผู้อื่นหรือว่าช่วยเหลือคนที่อยู่ในบ้าน อย่างเช่นพ่อแม่ก็ได้ค่ะ เด็กๆก็ยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถที่จะช่วยพ่อแม่ในการที่จะพับผ้า เก็บจาน กวาดบ้านถูบ้านค่ะ สิ่งนี้ก็คือการเป็นจิตอาสาได้นะคะสำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปครูก็จะมีใบงานเกี่ยวกับสานสัมพันธ์ค่ะ มาให้เด็กๆได้ทำกันด้วย ใบงานสานสัมพันธ์นะคะ วันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่สิบค่ะ หน้านี้นะคะ เด็กๆสามารถระบายสีให้สวยงามได้เลย หน้าต่อไปค่ะ แล้วก็ให้เด็กมาทำต่อในหน้านี้นะคะ หน้านี้นะคะเราให้เด็กนะคะ ให้ผู้ปกครองเขียนชื่อของเด็กนะคะ หากเด็กไม่ยังไม่สามารถเขียนชื่อของตนเองได้ และให้ผู้ปกครองนะคะ ลงชื่อของตนเองและความสัมพันธ์ด้วยค่ะ คุยกับเด็กนะคะในกิจกรรมนี้ให้ผู้ปกครองนะคะ อ่านอ่านโจทย์นะคะ ข้อหนึ่ง ดอกไม้ประจำพระองค์รัชกาลที่สิบคือดอกอะไร เด็กๆจำได้ไหมคะ ดอกรวงผึ้งค่ะ ให้ผู้ปกครองนะคะ เขียนคำตอบเมื่อเด็กสามารถตอบได้แล้วนะคะ ข้อที่สอง ดอกรวงผึ้งมีสีอะไร สีอะไรคะเด็กๆ สีเหลืองใช่ไหมคะ ข้อที่สาม วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่เท่าไหร่คะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย รัชกาลที่สิบค่ะ กิจกรรมต่อไป กิจกรรมเล่นกับลูกค่ะ นับจำนวนดอกไม้ จากนั้นกากบาททับ ตัวเลขระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าคือดอกอะไร ดอกรวงผึ้งใช่ไหมคะ เราจะมานับพร้อมๆกันนะคะว่ามีกี่ดอก หนึ่ง สอง สาม มีกี่ดอกคะ สามดอกใช่ไหมคะ เลขไหนนะที่คือเลขสาม อันนี้คือเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขไหนนะ เลขสามตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เด็กกากบาททับให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ ค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์และสานสัมพันธ์ของครูที่สอนเด็กๆในหน่วยของวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่สิบก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย